สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำการใช้งาน Deepseek นะครับ AI ของจีนนะครับที่มาแรงนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเก่งกว่า ChatGPT อีกนะครับ มีวิธีการใช้งานยังไงไม่ยากเลยนะครับ เริ่มต้นจากเปิด Google ขึ้นมาแล้วก็พิมพ์คำว่า deepseek.com กด Enter เลยก็จะมาที่หน้านี้นะครับ จากนั้นเรามาที่ปุ่ม Start Now นะครับ ก็คลิก Start Now เข้ามาแบบนี้นะครับ จากนั้นก็จะเริ่มแชทตรงเคอร์เซอร์กระพริบตรงนี้นะครับ DeepSeek เนี่ยสามารถที่จะ เราถามข้อความเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้เขาตอบทันทีนะครับ หรือให้เขาคิดก่อนตอบก็ได้ Deep Think เนี่ยก็คือให้เขาคิดก่อนนะครับ ให้เขาอ่านคำถามแล้วก็คิดก่อนแล้วค่อยตอบอย่างนี้นะครับ สามารถที่จะค้นหาข้อมูลเหมือนกับ Search Google ได้นะครับ ChatGPT แบบเดียวกันเลยนะครับ มีปุ่มสำหรับอัปโหลดไฟล์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Doc นะครับ หรือว่าไฟล์อื่นๆ PDF ก็ได้ครับ หรือรูปภาพก็ได้นะครับ อัปโหลดแล้วก็ให้มา DeepSeek นี้ทำการวิเคราะห์ให้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ข้อมูลกันง่ายๆกันก่อนนะครับ เช่นนะครับ ผมจะถามว่า DeepSeek เนี่ยนะครับ สร้างรูปภาพให้ได้ไหมนะครับ เพราะตัวนี้มีแต่อัปโหลดนะครับ แล้วสร้างได้ไหมนะครับ ก็จะถามว่า สร้าง รูปภาพ ได้ไหมนะครับ ถามเป็นภาษาไทยได้นะครับ กด Enter ไป ตอนนี้เขาบอกว่ายังไม่สามารถ สร้างภาพได้โดยตรงนะครับ คุณสามารถ ให้ฉันช่วยในการสร้างคำอธิบายได้นะแปลว่า แต่เท่าที่ผมอ่านข่าวอัปเดตตอนนี้เขากำลังนะครับเขากำลังจะปล่อยวิธีการเขาจะทำให้สร้างภาพได้แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ยังสร้างภาพไม่ได้ณขนาดณตอนที่อัดคลิปตอนนี้ยังสร้างไม่ได้ แต่ต่อไปจะสร้างได้นะครับ ทีนี้ผมจะมาลองศักยภาพในการช่วยดูก่อนนะครับ ว่าจะสร้างภาพนี้เขาจะอธิบายพร้อมให้เราได้ไหมนะครับ ผมก็จะถามว่านะครับ ฉันอยาก จะสร้าง ภาพ นักธุรกิจ คนไทย เป็นนักธุรกิจคนไทย ที่ ดูแล้วนะครับ เก่ง smart นะครับ อยากจะสร้างภาพนักธุรกิจคนไทยที่ดูแล้วเก่ง smart แล้วก็ทันสมัยและทันสมัย นะครับ ผมอยากให้เขาเขียน prompt ให้หน่อยนะครับ เขียน prompt นะครับ เขียน prompt ให้ด้วย จากนั้นจะลองส่งนะครับ prompt ไปนะครับว่าเขาจะเขียน prompt ให้เราได้อย่างไรนี่นะครับ เขาบอกว่า prompt ตัวนี้นะครับ ให้คุณไปใช้โปรแกรมที่ใช้ในการสร้างภาพไม่ว่าจะเป็น DALL-E นะครับหรือ Midjourney ก็ได้นะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะเอา prompt นี้นะครับ Copy prompt นี้นะครับ ไปลองให้ DALL-E นะครับสร้างดูนะครับ กดคัดลอก DALL-E ก็เราจะต้องไปที่ ChatGPT นะครับ เนี่ยเข้ามาที่ ChatGPT นะครับเริ่มใหม่ก็ได้นะครับ พิมพ์คำว่า ChatGPT ล็อกอินเข้ามาเลยนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยครับเราไปที่นะครับสำรวจนะครับเนี่ยไปที่สำรวจเมนูซ้ายมือสำรวจนะครับ แล้วก็เลื่อนหน้าจอขึ้นไปนะครับ by ChatGPT เนี่ยเราจะเห็นเมนูที่ชื่อว่า DALL-E นะครับ ให้เราคลิก DALL-E ขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นก็กดปุ่มเริ่มต้นแชทได้เลยครับ และเราก็เอา prompt เมื่อสักครู่นี้แหละนี่นะครับ เนี่ยเอา prompt ตัวนี้วางลงไปเลยนะครับ ถ้าอยากรู้ว่า prompt นี้มีความหมายว่ายังไงนะครับ ก็อาจจะต้องไปใช้จาก Google แปลภาษาเนาะนะครับ ไป Google แปลภาษาแล้วก็วาง prompt ลงไปนะครับ นี่เขาจะบอกว่านักธุรกิจไทย ถ้าเราอยากปรับแต่งก็ปรับแต่งตรงนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับพอเข้ามาที่ DALL-E วาง prompt นะครับ เราก็ส่ง prompt ไปเลยนะครับ ให้มันสร้างภาพขึ้นมาให้เรานี่นะครับ ดูว่านะครับสร้าง prompt จาก DeepSeek แล้วก็เอา prompt มาสร้างภาพด้วย DALL-E นะครับ จะทำเป็นภาพให้เราได้ไหมนะครับ นี่นะครับ ว้าวนะครับ เท่เลยนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดภาพนี้นะครับ ไปทำ swap face นะครับสลับใบหน้านั้นนี่หรือไปแต่ง prompt ใหม่ให้น่าสนใจกว่านี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือความสามารถหนึ่งของ DeepSeek ก็คือสามารถสร้าง prompt นะครับให้เราไปใช้ในการสร้างภาพจาก AI ที่สร้างภาพโดยเฉพาะอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ อีกอันหนึ่งนะครับที่น่าสนใจของ DALL-E ก็คือนะครับ เราสามารถอัปโหลดไฟล์นะครับสมมติว่าผมสร้างเป็นไฟล์ PDF ขึ้นมาแล้วนะครับ ผมให้ ChatGPT นี่นะครับเขียนคู่มือให้หน่อยนะครับ สั้นๆ เรื่อง AI คืออะไรใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรนะครับ แล้วผมก็ Copy เนื้อหาทั้งหมดนะครับ มาสร้างเป็นไฟล์ PDF เรียบร้อยแล้วนะครับสองหน้านะครับ ทีนี้นะครับสมมติว่าเรามีไฟล์ PDF และเราต้องการจะถอดข้อความนะครับ หรือที่เรามักจะเรียกว่าแปลง PDF เป็น Word นั่นแหละนะครับ เราจะให้ DALL-E ทำได้ไหมทำอย่างไรนะครับ ผมเตรียมไฟล์นี้ไว้แล้วนะครับ ผมก็จะกลับมาที่ DeepSeek อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วผมก็คลิกที่รูปคลิปหนีบกระดาษนะครับ จากนั้นทำการอัปโหลดไฟล์ PDF นี้นะครับ ส่งมาให้ DeepSeek ครับ แล้วก็จะเขียน prompt ว่านะครับให้แปลง แปลง เป็น ข้อความ นะครับ หรือเราจะบอกว่า ถอด PDF เป็นข้อความอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถอดข้อความจากไฟล์ PDF อย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่วิธีการใช้ข้อความเนาะถอดข้อความจากไฟล์ ถอดข้อความจากไฟล์ก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมอัปโหลด PDF ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ กดส่งไปนี่นะครับ ดูซิว่าเขาจะทำได้ไหมนี่นะครับ เนี่ยครับก็พิมพ์ออกมา เหมือนกับการแปลง PDF นะเป็นตัวหนังสือกลับคืนมาให้เราแบบนี้เลยเห็นไหมครับ นี่ก็คือความสามารถหนึ่งของ ตัว DeepSeek นะครับ ที่หลาย ๆ ท่านอาจจะไม่ได้ พูดในคลิปหรือไม่อธิบายนะครับ ในแง่มุมแบบนี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับมันก็เก่งเรื่อง OCR นะครับ ตัว DeepSeek นี่นะครับ เช่นนะครับสมมติว่าเรามี รูปภาพนะครับ เดี๋ยวหาดูซิ ตอนนี้ก็ ใน Facebook นี่ก็มีแต่เรื่อง DeepSeek DeepSeek ทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้ส่วนในรูปภาพนี้นะครับ ผมอยาก ดึงตัวหนังสือออกมาเนี่ยมันโฆษณาหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ก็ได้โจโฉนี่นะครับส่วนผมอยากดึงตัวหนังสือจากภาพนี้นะครับ ผมก็คลิกเข้าไป คลิกขวาบันทึกรูปภาพก่อนนะครับ ผมจะบันทึกเป็นรูปภาพนะครับเอาไว้ที่เดสก์ท็อปก็แล้วกันนะครับ กด save นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะให้ DeepSeek นี่นะครับดึงตัวหนังสือจากภาพออกมาคล้ายๆ PDF เป็น Word นี่แหละนะครับก็ทำเหมือนกันครับ คลิกนะครับอัปโหลดรูปภาพเข้าไปนะครับ ที่มันมีตัวหนังสืออยู่ในรูปภาพนะครับ เสร็จแล้วเราก็บอกให้นะครับ บอกว่าดึงข้อความจากรูปภาพให้หน่อยนะครับ ดึงข้อความ จาก รูปภาพ นะครับ เราก็กดส่งพร้อมไปครับ DeepSeek ก็จะทำการวิเคราะห์รูปภาพนะครับที่เราส่งเข้าไปนะครับ แล้วก็จะดึง ข้อความออกมาจากภาพได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์ไปพร้อม ๆ กันนะครับ ใช้เวลานานเกินไปนะครับเซิร์ฟเวอร์ไม่ว่างกรุณา ทำใหม่นะครับ เดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าไหวไหมนะครับ อ้าวได้แล้วนะครับเนี่ยข้อความที่ดึงมาจากรูปภาพมีเนื้อหาดังนี้เห็นไหมครับ เนี่ยได้แล้วเห็นไหมครับ ก็โอเคเลยนะครับ เราสามารถที่จะใช้ DeepSeek นะครับ ในแง่มุมอื่นๆนะครับ ที่ต่างจาก ChatGPT ได้แล้วนะครับ ที่เหลือก็คล้ายๆกันกับ ChatGPT เลยนะครับ สามารถที่จะสอบถามนะครับ ปัญหานั้นนี่นะครับ หรือให้ค้นหาข้อมูลนั้นนี่ก็ทำได้ตามเหมือนกับ ChatGPT เลยนะครับ แต่เนี้ยในคลิปนี้ผมก็มาดึงอีกในมุมหนึ่งของ DeepSeek นะครับ ให้เห็นว่าทำอะไรได้เจ๋งๆเก่งเหมือนกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ